นางร้ายตัวลูกจัดใหญ่เซอร์ไพรส์วันเกิดสามีเสี่ย จ้างนักร้องคนนี้มาเลย สนุกสุดเหวี่ยงสุดๆสำหรับนางร้ายตัวลูกสุดแซ่บอย่าง พราวฟ้า การัญชิดาที่ได้เซอร์ไพรส์ เสี่ยโบ๊ท ณัฐเดชเดชจตี้ฉลองวันเกิดรวมตัวครอบครัวและเพื่อนๆ แถมงานนี้ยังพิเศษสุดๆเมื่อพราวฟ้าได้จ้างนักร้องสายฮาสวยแซ่บอย่าง จ๊ะอาสยาม มังเพลงในงานด้วยโดยพราวฟ้าได้เขียนข้อความถึงจ๊ะว่า พี่จ๊ะ คิวพี่หายากมากหนูดีใจที่ได้เจอพี่สักที ขอบคุณที่มานะคะรักสุดๆแอดจาย่านองแพนี่ ชีวิตติ่งคอมพลีทแล้วสนุกเกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโบทบีดีสองพันยี่สิบสาม นอกจากความสนุกแล้วยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของพราวฟ้าและเสี่ยโบ๊ทด้วย